โอมชานติ วันนี้วันที่ 6 เดือนกันยายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ขอให้มีความสนใจในการทำงานรับใช้ จงเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่กว้างและไม่มีขีดจำกัด และประดิษฐ์หนทางต่างๆในการทำงานรับใช้ ให้แก้ไขสิ่งซึ่งไร้ความหมาย คำถามของเมอรีในวันนี้ ดวงวิญญาณผู้ที่สกปรกเหมือนกับอาจามิลจะถูกทำให้สะอาดได้อย่างไร คำตอบให้แช่พวกเขาไว้ในมันสโลวาของความรู้ ความสกปรกทั้งหลายบนดวงวิญญาณก็จะถูกขจัดออกไปได้ ถ้าพวกเขาแช่อยู่ในมหาสมุทรแห่งความรู้ได้อย่างต่อเนื่อง คำถามที่สองของเมอรีในวันนี้ อะไรคือบาปที่ใหญ่ที่สุดสำหรับบรามิน คำตอบสำหรับบรามินแล้ว มันเป็นบาปที่ใหญ่มากๆที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ คำสั่งแรกของพ่อก็คือว่าให้จดจำพ่อตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม มันเป็นสิ่งนี้ที่ลูกบางคนนั้นล้มเหลว แล้วต่อมามายาก็ทำให้พวกเขาทำบาปอันใดอันหนึ่ง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะเป็นอิสระจากความเจ็บป่วยของกิเลสทั้งห้าต่างๆ ลูกจะต้องเอาคำแนะนำอย่างต่อเนื่องจากสัญญาแพทย์ ลูกดวงญาณจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังที่ลูกนั้นจะไม่จับความเจ็บป่วยใดๆ
Do not behave in any way
จุดที่สอง ให้หารายได้ที่แท้จริงนี้แล้วก็ยังดลใจคนอื่นให้ทำเช่นเดียวกัน อย่าได้มีความประพฤติที่จะต่อต้านกฎในหนทางใดๆ ให้ทำตามคำสั่งของพ่อ อย่างต่อเนื่องเสมอ เพื่อที่ลูกจะไม่เคยอยู่ภายใต้เงาของลางร้ายใดๆของราหู พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นแมงเม่าที่แท้จริงและอุทิศตัวลูกเองให้กับเปลวไฟ และจบสิ้นการปั่นของลูกทั้งหมดด้วยการจดจำและงานรับใช้ ขอให้ลูกจงเป็นแมงเม่าที่แท้จริงและอุทิศตัวลูกเองให้กับเปลวไฟ และก็จบสิ้นการปั่นทั้งหมดของลูกด้วยการจดจำและงานรับใช้ ลูกผู้ที่อยู่อย่างไม่ว่างเว้นตลอดเวลาในการมีการจดจำและทำงานรับใช้นั้นจะได้รับการปลดปล่อยออกจากการปั่น
Types of spinning
ทุกชนิด
will finish
ถ้าการปั่นชนิดใดๆ
in your
ยังหลงเหลืออยู่ลูกก็ยังจะ
those
ปั่นไปทั่ว
themselves
อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดเวลา บางครั้งมันจะเป็นการปั่นของความสัมพันธ์
into the flame.
และบางครั้งก็เป็นการปั่นของธรรมชาติและสันสกาของลูก
Those who have
การปั่นของความไร้สาระชนิดต่างๆทั้งหมดนั้น
iron,
จะจบลงได้เมื่อลูกนั้นไม่มีใครอยู่ในสติปัญญาของลูกนอกจาก
those who
เปลวไฟผู้เดียว
truly divine,
ผู้ที่อุทิศตัวเขาเองให้กับเปลวไฟก็จะทัดเทียมอยู่กับเปลวไฟ การอุทิศในหนทางเช่นนี้หมายถึงการหลอมเข้าไปในเปลวไฟแล้วพวกเขาก็จะมาเป็นแมงเม่าที่แท้จริง คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่ได้มาเป็นผู้ที่สูงส่งอย่างแท้จริงจะทำดวงญาณผู้ที่เป็นเหมือนกับเหล็กให้เป็นทองด้วยการเป็นเพื่อนของเขา ผู้ที่มาเป็นผู้ที่สูงส่งที่แท้จริงจะทำดวงญาณผู้ที่เป็นเหมือนกับเหล็กให้เป็นทอง ด้วยการเป็นเพื่อนของเขาอัจฉะโอมชานติ
Become truly divine, make souls who are like iron into gold with their company. I repeat, those who have become truly divine make souls who are like iron into gold with their company. Acha, Om Shanti.